ขโมยขโมย เจ้าของเขามาพอดีเลยเห็นไหมล่ะ
ไหน หา
ใครก็ไม่รู้
กิ่งไหนวะกิ่งไหนเยอะวะ
เนี่ย
กิ่งมันเปราะไหม
บอก พี่ก็สรรหาเนาะเดี๋ยวล่วงมาตกมาอีก
แทนที่จะเก็บต่างๆก็ไม่เก็บ
ไปตรงนี้ก่อนวะ มันสูงจังเลย
เดี๋ยวก็ไม่ตกตามหรอก
ไปไปไป
นั่น ตะแบก
มียางอะมันมียางอะ ลองกอง
อ๋อ
ใช่ไหม
เหมือนเหมือน
เนี่ยเนี่ยเป็นช่อ
นนดูลูกมันเนอะ ใช่หรือ
เออเนี่ยลองกอง
ใช่หรือ ไม่ใช่แล้ว
ใช่
ใช่ลูกมันปะ
ใช่
เอ้ยใช่ต้นมันปะ
ใช่ใช่ในต้นมันในเป็นลูกไปแหละลองกอง เดี๋ยวอีก เดี๋ยวเรามาดู
คันนะต้นมะเขือ
เอาหมดไป
แทนที่จะให้หนูล้างแล้วพี่เด็ดดูตัวหนูกับตัวพี่ดิ
เอาเองก็เป็นคนเด็ดเพื่อนสูงกว่าเอา พอยานึงพอยานึง
ล้างลงมาอีกมันเอาไม่ถึง
ช่วยกันทำมาหากินเลยเนาะ
มันอยู่ปลายอะ
หนูบอกแล้วให้เอาต้นตาม
มันต่ำเนื้อไม่หวาน อือหือ อ๋อ ไม่ถึงอะ
ยังไม่พออีกเหรอ
ยังยังยังแล้วลูกไง ลูกเอง
ไม่ถึงสิบ
อืม
กิ่งมันไม่ไม่นานไม่เหนียวนะ
แม่แม่อะไรนะไม่น่าหักแล้วไม่น่าเหนียว
ไม่น่าเหนียว กิ่งกิ่งมันไม่น่าเหนียว
โน่นโน่น
โหดูดิ
มันเละไม่ได้กินดีอะ
ลงมือครับ
บอกเลยว่าพี่ต้องเอาถุงขึ้นไปใส่ไม่งั้นเขาจะกระแป๋งขึ้นไปทำไมล่ะ
ล่วงเมื่อกี้ล่วงมาแล้วนะ
ตีนดินเต็มหน้าเลย
มาส่งขึ้นไป
เชื่อหนูยัง
เดี๋ยวแขวนแล้วก็
เราต้องเอาถุงขึ้นไปใส่ เอาพี่เอาโยนลงมาไม่ได้กิน ตกทั้งคน
อืม
ทั้งถุงเนี่ย
ปากใจ
มันทากิ่งเปาะแปะเปาะแปะแล้ว
อุ้ยยังสวยอะ
พี่ห้อยกิ่งดีปะน่ะ
เออ เดี๋ยวก็หนักแล้วก็หัก อีก
หนูไม่เป็นห่วงพี่นะหนูเป็นห่วงถุงมะยงชิด
พี่ร่วงไปเป็นไรแล้วแต่ถุงแต่ถุงเนี่ยร่วง
เออ พวกข้างบนขึ้นไปอีกอะที่มันมีสี่ลูกน่ะ
เนี่ยยังสวยอะ
ขึ้นไปอีก
เดี๋ยวก่อนดิ เอาไว้ก่อน
พี่ห้อยดีปะเนี่ย เดี๋ยวมันจะช้ำ นู่นนู่นยอดนู้นอะสี่ลูกน่ะห้อยนู่นอะ
ไหนอะ นู่นอะ
เออ
ไปเอาล็อกสูงไป จะเต็มถุงแล้ววะ
อืมเดี๋ยวร่วงขาด
เดี๋ยวเอาพวกนี้เอาพวกนี้
ไหน
นี่
ถึงเลย
โอ้โหคุณเอ้ยไปกิ่ง อยากได้ก็ได้เอา ฝั่งนู้นมีปะ นู่น
อืมความพยายามสูง
ดีนะตัวสูงอะ
อืม
ตาอ่อนเลย
โหนี่
ลูกใหญ่ๆอ่ะ
ใหญ่อะ ลงมาแล้ว
ไหนอะ
เอาพวกนี้ ห้อยถุงไว้ไกลแท้ ทางนี้ตรงนี้สวยเนี่ย พอแล้วเหรอ
อืม หรือก็เลยปะ
อืมคิดว่าพอได้เยอะไหนยังไม่เห็นไม่เห็น ได้เยอะเลย
ไปไปดูต้นอื่น หาต้นไหนลูกใหญ่
น้องพระดิ
เนี่ย อืม
นี่ล่ะ
พอแล้วมั้ง
โอ้
อะไร
เด็ดลูกตอนไหนเด็ดลูกไหนไม่เด็ดไม่เด็ดลูกที่ <laughs> มันมีคนแทะไว้
ไข่วะนะ
นู่นต้องถังอะ
เอาไงจ๊ะคุณตัวถังอะ
เด็ดตอนนี้ก็ได้
นี่อันนี้กำลังออกดอกนะครับ
มดเยอะ
รอบหน้ามาเราต้องได้กิน เงาะ เงาะกำลังออกดอก
เต็มขั้วเลย
ไปพอแล้วมั้ง
ไป
พอแล้ว
ไป แต่อร่อยจริงนะที่เนี่ยของเขาขอชิม
ลองลองชิมต้นนี้ดิ
ชิมดู ตัวไหน
ที่พี่เด็ดลงมามาโอ้โหยุงเยอะ
โคตรสวยอะ ผิวเนียน
เนียนเหมือนอะไร
ถ้าว่ามันตูดก็ไม่ใช่ตูดเจ๊อย่างก็ส่วนมะละเลย
พี่เอาเรื่องเจอพูด
ดูลูกมันใหญ่อะ เนียนอย่างก็ อย่างก็นมเลยครับ
นมอะไร
นมอะไร กินทั้งหมดหรอกว่าลูกมันใหญ่หรอ
นี่เรากินลูกเล็กดี
ครึ่งไหม
นี่อ่ะ นี่ดีกว่า
ไม่เปรี้ยว หวาน
ต้นไหน
ต้นนี้มา
ตอนนี้ไม่ขึ้น ตอนนี้อ่ะ
หวานทุกต้นอ่ะ เดี๋ยวต้องเอาไปปลูกบ้าน ขอบคุณพี่ออยมากๆครับสำหรับมะปรางมะยงชิดหวานๆครับเดี๋ยวรอบหน้าผมจะมา ลัก
เงาะ
เงาะ แล้วก็อะไรนะ
ทุเรียน
ทุเรียน
ลองกอง
ลองกองแล้วก็ละมุด
มะม่วงมะม่วง
ละมุดผมมีหลายอย่างมาก อร่อยมากครับขอบคุณมากครับพี่ออยขอบคุณครับสำหรับมะปรางหวานๆครับมะยงชิดหวานๆครับรอบหน้าเดี๋ยวมาใหม่